สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเมิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มื้อนี้กะน้องคอนออกมานาอีกแล้วพี่น้อง <laughs> มื้อนี้อิพ่อกับอิแม่เพิ่นออกมาหว่านก้าพี่น้อง ออกมาแต่เช้านี้พู้นแหละ ส่วนน้องคอนหากะออกมาเมื่อกี้นี่พี่น้อง <laughs> ตอนนี้กะอิพ่อกับอิแม่กะหว่านก้าแล้วแล้วเด้อพี่น้อง เฮ็ดเอาสองตาพี่น้อง ส่วนข้าวกะสี่สอบ <laughs> อิพ่อคาดไถแต่วานนี้แล้วก็ออกมาหว่านมื้อเช้านี้ เพราะว่าสิหว่านแต่วานนี้แต่ว่ามันค่ำแล้วก็เลยบ่ได้หว่าน ตอนนี้พ่อกำลังประกอบตีนรถ เพราะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> สิเอาเมือมื้อนี้บ่รถไถ
เมื่อแล้วนอนอยู่นานเอาลมบอดๆเลย
<laughs> น้องคอนออกมากับสาวตอนเด้อพี่น้อง ออกมาพากันสิเฮ็ดตำบักหุ่งแล้วก็ปิ้งฮอทดอก กินข้าวตอนเที่ยงอยู่นาพี่น้อง ส่วนข้าวก็หว่านแล้วเรียบร้อยแล้ว สี่สอบพู้นเด้อพี่น้องข้าวปลูก <laughs> ตอนนี้เอื้อยตอนกับอีแม่กำลังพากันเฮ็ดกินพี่น้อง <laughs> พู้นน้องอนนท์ก็มานำ <laughs> สาวตอน
สบายดีพี่น้อง มาเด้อ
แม่
สบายดีพี่น้อง
น้องอนนท์
สบายดีพ่อแม่ลุงป้าเอาอ้าลูกสบายดีซะลูก
ปิ้งฮอทดอกฮอทดอก
สบายดี
ยำแล้วบ่บักหุ่ง
ยำแล้วกำลังยำ
<laughs>
ออกมานาคือเก่าเลยพี่น้องเด้อมาหว่านก้าพี่น้องตกก้ามื้อนี้
ข้าวหยังก่อแม่
ฮะ
ข้าวหยังก่อ
เอาข้าวเตี้ยแดง
ข้าวเตี้ยแดง
ดอกคำ 11สองตาสี่สอบพี่น้อง
ตาละสองเลยบ่
ตาละสองสอบบักใหญ่เลย <laughs> แต่กะ บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นเข็มดอกเพราะว่า15มื้อเฮาก็ลกดำเลย
ลมแรงเด้อพี่น้อง
พบกันอยู่หน้าคือเก่าเนาะ
<laughs> เสียงลม
สิตำบักหุ่งพี่น้องสาวตอนเพิ่นเอาบักหุ่งมาแล้วก็
โรงเรียนน้องคอนอันพักเด้อพี่น้อง สาวตอนเพิ่นไปขายเครื่องแล้วก็ <laughs> ได้ขายให้แต่หกเจ็ดคนหนึ่งแล้วก็พากันมาแล้วบัดนี้โรงเรียนบ่ได้เข้า
มักพะโล้นำกันหมด
เพิ่นสั่งปิดแล้ว
ทั้งมศทั้งประถมพี่น้องเอ้ย
14มื้อ <laughs>
14มื้ออีกเจ้ากันบ่ลูก
แม่น
เป็นแม่นบ่แม่น
อ้าว <laughs> แม่นแล้ววะ
14มื้ออยู่
อันอีแม่ก็พัก14มื้อเนาะแม่
แม่น เด้เด้พูดอานนท์ออกกำลังกายให้เบิ่งเลย
เออ
อยากโดดนะคะ
<laughs>
กินตำบักหุ่งนำกันตอนเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อตำบักหุ่งปิ้งฮอทดอก
ตกใจเด้
ตำบักหุ่งปิ้งฮอทดอก
ยันตกใจ
<laughs> ยังลูกละ
บ่ลงแดดแดดเข้าไปไว้
อยากลง แดดแดดแดดลูกละแดดแดดแดด
พาน้องอนนท์มาหาอีพ่อจ้ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นหิ้วกาแฟนมให้อีพ่อ
เลย
<laughs>
จังว่าใจแน่เพิ่นเอ้ยหมอน่ะ
เอากาแฟนมมาให้ปู่เพิ่นพี่น้อง
แอะใส่แอะแล้วคนไทยหน้าแอะแล้วบ่
<laughs>
เคยบ่แอะ กังโล
เอาดอกเนี้ย <laughs> สิแล้วแล้วบ่พ่อ
เออ เดี๋ยวเรายังเป็นนี่ละ
<laughs> พ่อสิเมือนอนอยู่เรือนเลยพี่น้องบัดนี้ เมื่อคืนนี้เพิ่นนอนอยู่พี้ นอนนา <laughs>
มาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้อง
สบายดี
สบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงน้ำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
มาเลยนะกินข้าว
กำลังกินข้าวพู้นน้องอนนท์
ปิ้งฮอทดอกพี่น้อง น้อง เออแล้วแม่ลูกเอาน้องเอาลูกหล่ะเอา
<laughs> มาเด้อพี่น้องกินข้าวตอนเที่ยงตำบักหุ่ง
ห่อนลูกหล่ะห่อนอันนี้
ปิ้งฮอทดอกแล้วก็
อนนท์กินยังอนนท์
อ่อม
มันมีปิ้งปลาอยู่เพิ่นบ่กิน
อนนท์
ตำบักหุ่งพี่น้องแซ่บเลยสตอนตำ
มาเด้อพี่น้อง
ขึ้นแต่หน้าหวานก้าแล้วแล้วก็เพิ่นมาตำบักหุ่งสู่กิน
ฮอทดอกกันฮ้อนหากะปิ้งแล้ว
เอาพี่น้องกินน้ำกัน กินแกงละไม้เพิ่นแซ่บเนาะ
<laughs> น้องคอนจับกล้อง
มื้อหน้าจะเอาละไม้มาให้ตอนแกงกิน
แซ่บบ่แม่ แซ่บบ่
ใช่ อันนั้นให้แซ่บโอ้มันสองอันเลย คุณ
<laughs> น้องอนนท์
หนาวหม่อมมาเซ็ต ดาวที่รถไทยเข้าซอยเปาะ
จุด
พากันกินข้าวแล้วแล้วก็พากันนั่งดิน
เปยอน
น้องอนนท์อยู่กับอีพ่อ
โอ้อันนักที่ไปเผาอยู่
อนนท์มานอนเปพี่อนนท์
มาเปยใช่ลูก ซะ
กี่เป้ไป กี่เป้ไปแม่
จะหน่อยการนครก็สิได้พากันกลับจ้ะพี่น้องกลับสตอน
มาเด้อมาเด้อ
มาพี่ลูกมาพี่ ยกของพุ่นได้พอ
เอานะ
มันใหญ่โอ้
ทิศหน้าพ่อแม่ไถหัวไว้นี่
ตกใจ
พ่อแม่
ฮะ
ไถหัวนำบ่
ไถหัวกับคนแรกถ้าจะดำคนแรกจะไถ
ทิศใด
ขาดดำรถได้
บ่ได้ไถไว้
ปะให้ดินแห้งก้อนพอว่าจึงไถสบาย ดินผุก่อนจึงจะเอาน้ำเข้า
กลับบ่ตอน <laughs> น้องกะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าฝากช่องนครสวรรค์ในเด้อจ้าพี่น้อง
ลูกสาวเด้อพี่น้องเด้อ
ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี
ก็ตึกหันกูเลย